สวัสดีค่ะ พี่น้องสวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะ มาเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกันค่ะ พี่น้อง ตำบักหุ่งตามเคยค่ะ บักหุ่งต้นเก่าอะล่ะตำใส่บักกอกใส่บักเอิกตามเคย มาพี่น้อง มาฝานบักหุ่งตำค่ะ มีดคือบ่เข้า อาหารหลักก็คือตำบักหุ่งล่ะค่ะพี่น้อง ขาดบ่ได้ตำบักหุ่ง มีบักพริกมีบักเอิกมีบักกอกเท่านี้เด้อค่ะพี่น้อง มาหั่นบาทนี่ยายแหววสิตำ ตำโซ่ให้พี่น้องเบิ่ง ตำบักหุ่งกินสวยคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศมันดีแท้ กอกสุกค่ะบักกอกสุก น้ำปลาร้าต้มเองยอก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  ผงนัวค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย นัว ปูดองก็มีเด้ออยู่เฮียนหังบ่เดี๋ยวมาลืม ตำอยู่ทงอยู่ท่าเฮาตำจังได๋ก็แซ่บดอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆ ซีมันกันดู แนวกินเข้มเนาะ อ้ายลงไปอีกแล้วบ่สร้าง จังไดก็หาบ่เห็นอีก แล้วแล้วล่ะพี่น้องกวาดจัดจานได้บาดเนี่ย เพิ่ม นั่น อ้าบาดนี้ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อบาดนี้ตำบักหุ่งน้ำยายแหวว ผักเกษตรคือเก่า ผัก มื้อนี้ได้หยังแน่นะ เอาได้กินให้พี่น้องเบิ่งกันนะ อันนี้ไม่หยังนอนี่ ป่นปลาดุก ปลาพ่อใหญ่ใส่ตรง ได้ได้ปลาถือตรงเลยค่ะพี่น้อง บ้านนี้ก็ บักลิมฟ้า กับลวกบักบวบ บักลิมฟ้าเผาไฟอ่อนๆ อันนี้ก็ หยังน้อนี่น้อ โอ้ยปลาทอดทอดปลาข้อแห้ง ปลารสแห้งปลากระแยงแห้งยายแหววขั้วตากแดดไว้ ยำให้พี่น้องเบิ่งกันนะ อืมปลารสปลารสค่ะพี่น้อง อืม มานี่ก็ ตบถ้วยด้วยน้ำตาล บักฮุ่งสุกค่ะบักฮุ่งสุกมามามาค่ะพี่น้องบอกหลายใหญ่ห้างมากินน้ำกันค่ะ อืม เบิ่งกับข้าวยายแหวว เอาหั่นบาน มาค่ะพี่น้อง เอามาหุง ทอดปลาสิเลย ปลาไม่ได้ซื้อ ป่นปลา ลิ้นฟ้า อืมพี่น้องเอ้ยไม่อยากพาก มามาพี่น้องมา มากินน้ำกัน ปลารส ปลารสค่ะปลารส
หมักลิ้นฟ้า เผา
<laughs>
คุยกับตำบักหุ่งแซ่บ น้อง
นั่นน่ะ
ถือกันดีครับ
นั่นน่ะ
อืม ถือกันดีครับกับตำบักหุ่ง ลิ้นฟ้าเผา
มันบ่เผ็ดเติมกันบ่ ฮะ
ขมขมจังน้อย เข้ากันดี
เอ้า แซ่บอีหลีตัวละพี่น้อง แซ่บคือความพ่อใหญ่เทียบว่าอีหลีตัวละ ข้าวสองเท่า กินกับหยังกันแล้วล่ะค่ะพี่น้องอันนี้กินกับบ่หาตะหลายเด้อ
มาเฮ็ดเวียกอยู่ทุ่งอยู่ท่าก็กินอยู่นำทุ่งนำนาเฮ็ดล่ะ
อืม กินน้ำทงน้ำทางเสียเนาะพ่อใหญ่ บรรยากาศธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ ให้พี่น้องได้รับชม
เถียงนาก็อยู่ไกลโพด
<laughs> ย่างขึ้นย่างลงก็เสียเวลา ได้แววกับความ ขอบคุณ พี่น้องที่เขามารับชมเด้อค่ะ พี่น้องทาง ต่างแดน ทางเมืองนอกสปป.ลาว ทางฝรั่งเศสนอร์เวย์ ออสเตรเลีย อันที่เขามาเป็น แรงเลี้ยงอันกำลังแรงใจให้ยายแหวว พี่น้องในประเทศไทยนอกประเทศไทย หลายอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เพื่อนก็มาก็ได้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะ พี่น้องเก่าพี่น้องใหม่เขามาใหม่ก็มี พี่น้องเก่าก็มี ยายแหววก็ขอขอบคุณทุกท่านละเด้อ
ขอทง ทำลงให้ทงหน้า
เราก็ดีใจหลายภูมิใจหลายที่ได้รู้จักพี่น้อง จนว่าฮอด พันกว่า subscribe หรือว่าพันกว่าคนพันกว่าท่าน ที่เขามารับชม จากยายแหววบ่เคยเป็นหยัง เฮ็ด YouTube ก็บ่เป็น พี่น้องก็บ่รู้จักหลายปานนี้ ต่อพี่น้องนามสกุลเดียวกันก็ยังบ่ พอยี่สิบคนอยู่ อันนี้ยายแหววมีโอกาสได้ ฮู้กันกับพี่น้อง ตั้งว่าพันกว่าคน ก็ถือว่าจะเป็นบุญเป็น เป็นบุญหลายบุญของยายแหวว ได้มีโอกาสมาเฮ็ด YouTube ได้ฮู้จักพี่ฮู้จักน้องจักพ่อจักแม่ รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นลูกรุ่นหลานก็ได้เปิดเบิ่ง ขอบคุณเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณสายบุญต่างๆ ที่มีให้ยายแหวว ยายแหววกะ กะสิบ่ลืมบุญคุณพี่น้องทุกท่านนั่นล่ะ คันหาไปเยี่ยมซ่า กะอย่าว่าให้กันเด้อค่ะพี่น้อง หาลางเที่ยผู้เฒ่าเงอะเงอะงะงะ สิไปเยี่ยมพี่น้องทุกท่านนั่นล่ะค่ะ บางครั้งก็สิซ่าแน่ ขออภัยหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง มะละกอสุกบักฮวงสุกค่ะพี่น้องบักฮวงสุก ผู้เฒ่ายังซี่ล่ะกินข้าว กินอิ่มแล้วก็ต้องมีของหวานๆลงท้าย คันบ่แม่นขนมก็แม่นผลไม้สุก ค่ะพี่น้องสำหรับ คลิป กินข้าวเที่ยงตำบักหุ่งใส่บักกอกสุกมื้อนี้ของตาเทียบยายแหววกะ ขอจบลงไว้เพียงตำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้ามื้อหน้าก็พ้อกันกับ พ่อใหญ่เทียบแม่ใหญ่แหววคือเก่า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ